เมื่อเรียกมังกรโปรินก้าได้แล้วเดนเด้ก็ขอพรให้ชาวโลกที่ถูกชาวไซย่าฆ่าตายฟื้นคืนชีพแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือโปรินก้ามีความสามารถในการชุบชีวิตได้ครั้งละหนึ่งคนเท่านั้นท่านเจ้าพิภพแจ้งข่าวให้นักสู้บนโลกทราบและพวกเขาก็โต้เถียงกันทันทีว่าใครควรได้ชุบทีมีใบเป็นคนแรก พิกโกโลต้องการคุยกับโกฮังแต่คนอื่นๆคัดค้านอย่างไรก็ตามพิกโกโลจับไหล่เจ้าพิภพคุยกับโกฮังและสั่งให้เขาขอพรให้พิกโกโลฟื้นขึ้นมาก่อนเนื่องจากการทำเช่นนี้พระเจ้าและดราก้อนบอลของโลกจะได้รับการฟื้นฟูและสามารถใช้เพื่อชุบชีวิตผู้อื่นได้ สำหรับพรข้อที่ 2 พิกโกโลเรียกร้องให้เคลื่อนย้ายเขาไปยังดาวนาเมกโดยปรารถนาที่จะต่อสู้กับฟรีเซอร์เพื่อแก้แค้นให้ผู้คนเผ่าพันธุ์เดียวกับพิกโกโลที่เสียชีวิตไปเจ้าพิภพคัดค้านเรื่องนี้แต่พิกโกโลปฏิเสธที่จะฟังแม้ว่าเขาจะสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะไม่เข้าใกล้ฟรีเซอร์ก็ตาม ในขณะเดียวกันนั้นจู่ๆเบจิต้าก็สะดุ้งตื่นจากการงีบหลับเมื่อสัมผัสได้ว่าฟรีเซอร์กำลังใกล้เข้ามาด้วยความหวังที่จะล่อฟรีเซอร์ให้ห่างจากโกคูซึ่งยังคงพักฟื้นตัวอยู่เบจิต้าพยายามเข้าร่วมกับพันธมิตรของเขาข้างนอก แต่เห็นว่าท้องฟ้ามืดลงแต่ขอบฟ้ายังคงสว่างอยู่เมื่อตระหนักว่าโกฮังและคุริลินได้เรียกมังกรออกมาแล้วเบจิต้าจึงรีบพุ่งเข้าหาอย่างฉุนเฉียว คุริลินและโกฮังสัมผัสได้ถึงเบจิต้าจากระยะไกลจึงขอพรสองข้อแรกอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายที่โปรุนก้าส่งพิกโกโลมายังดาวนาเมกบนพื้นที่ห่างไกลจากสถานการณ์ เดนเด้จึงแนะนำให้ใช้พรข้อสุดท้ายในการ teleport พิกโกโลมาที่นี่แต่เบจิต้าก็มาถึงแล้วด้วยความโกรธเคืองต่อการทรยศของพันธมิตรเบจิต้าเตรียมแก้แค้นโกฮังก็โผล่ออกมาว่ายังมีพรเหลืออยู่อีกหนึ่งข้อฟรีเซอร์มองเห็นมังกรจากระยะไกลจึงรีบพุ่งเข้าหามันให้เร็วที่สุดเบจิต้าเรียกร้องให้เดนเด้ขอพรให้เขามีชีวิตอมตะเดนเด้ลังเลส่วนเบจิต้าก็เริ่มพยายามบีบบังคับ พิกโกโลมาถึงดาวนาเมกแล้วแต่สุดท้ายเขาก็อยู่ห่างไกลพิกโกโลที่เห็นดาวเคราะห์บ้านเกิดเป็นครั้งแรกเขาก็กลับมามีสมาธิอีกครั้งจากนั้นก็พยายามสัมผัสคิของโกฮังแต่ไม่พบอะไรเลยที่ด้านใดด้านหนึ่งทันใดนั้นเขาก็ตรวจพบคิของฟรีเซอร์แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถหยุดชาวนาเมกผู้กล้าหาญได้พิกโกโลบินออกไปร่วมกับเพื่อนๆณจุดที่มังกรปรากฏเดนเด้ยังคงปฏิเสธคำขอของเบจิต้าและโปรนก้าก็เริ่มหมดความอดทนเบจิต้าอธิบายว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่พวกเราจะหยุดฟรีเซอร์ได้นานพอที่โกคูจะรักษาหายดีและเข้าร่วมกับพวกเราได้ฟรีเซอร์เริ่มใกล้เข้ามามากขึ้นคุริลินสั่งเดนเด้ยังไม่เต็มใจให้ขอพรให้เบจิต้าเป็นอมตะซะเดนเด้เชื่อฟังและเริ่มขอพรแต่เมื่อความฝันเบจิต้าเริ่มเป็นจริงจู่ๆโปรนก้าก็หายตัวไปและดราก้อนบอลกลายเป็นหินท่านผู้เฒ่าสูงสุดเสียชีวิตแล้ว เดนเด้เล่าข่าวให้ชาวโลกฟังทั้งน้ำตา พร้อมเสริมว่าเบจิต้าไม่ได้เป็นอมตะ ด้วยความโกรธแค้นที่อีกแค่นิดเดียวก็จะได้ความเป็นอมตะ เบจิต้าเตรียมที่จะฆ่าโกฮังและคุริลิน แต่ก็ต้องชะงักงันแช่แข็งด้วยความกลัว ฟรีเซอร์มาถึงแล้ว โดยสาบานว่าจะบดขยี้พวกแมลงทั้งหมดที่มาทำลายแผนการของเขา แล้วตอนนี้ก็จบลง ร่างของพิคโกโลถูกบรรจุลงใน pod แช่แข็งเพื่อเก็บรักษาไว้สำหรับการฟื้นคืนชีพ แต่เมื่อพิคโกโลฟื้นคืนชีพจริงๆ วงแหวนจะหายไป แต่วิญญาณไม่ได้กลับคืนสู่ร่าง คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อโกคูฟื้นคืนชีพ แต่ตอนนั้นร่างของโกคูไม่ได้ถูกทิ้งไว้บนโลก แล้วร่างของพิคโกโลล่ะจะเป็นยังไง ชุดเกราะของคุริลินหายไปเมื่อเบจิต้าวิพากษ์วิจารณ์คุริลินและโกฮังที่ใช้ดราก้อนบอลลับหลังเขา